ปู่กราบนมัสการปู่
ไปคือ โอ้เสียดายเลขเนาะ
ครับผม
ยังมันออกบ่ออกเก้าหาหนึ่งมันจะออกเก้าหาเจ็ดเนี่ย
ครับ
ท่านให้คู่เดียวเขายังบ่ไปบ่เข้าอยู่โอ้ รัฐบาลเด้อ
ปู่สิมาขอ รัฐบาลไทย
รัฐบาลหมู่เข้าไปหมดทุกช่องแล้วนะสปอนนะ
รัฐบาลไทย รับสายเขมรมาไปปู่
นี่ปู่เสือนั่นแหละ เป็นสีคู่
รับปู่เสียบ่ปู่
สีคู่
ปู่
โอ้ยมืดด้วยห้องก็มืดบ่สบายเลยนอนเลยนี่
ปู่
เป็นคนดูมันเป็นไข้
ข้าน้อยสิ ปู่ข้าน้อยสิร่วม อ่าทำบุญเข้าพรรษา
เออ
ถวาย อ่า ธูปถวายเทียนปู่ขอบัญชีเนี่ยปู่
ทุกเรายังบ่ยอมพอ
จักอยู่ไสหาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
เอออยู่ในกระเป๋าอะไรที่เดียว
ถวายดอกถวายธูปเทียน
ทำไมต้นทุน
เข้าพรรษาร่วมทำบุญกับปู่
นี่พระ พระรถพระเรือพระไปโบสถ
ครับ
โบสถ มาเอารถเขาปีละสองคันนะโยมพ่อ
ครับ
มาเอารถในบ้านเนี่ยนะจ้างคนค่าน้ำมันคนปีละสองคันทุกปี
ครับผม
ที่นี่พระหกลูกเต็ม
เอาอนุโมทนาสาธุเนาะ
พระหกลูกปีนี้ หาบัญชีอยู่หลวงพ่อ
ครับ
เย็นหาบัญชีว่ามันอยู่ใจเลย
ใจเย็นๆได้พี่น้องเอฟ ซี นะครับเพราะห้าจะทำบุญ ถวายธูปเทียนเข้าพรรษา วันที่ สิบหรือสิบเอ็ดหรอปู่
มันถึงวันที่สิบเอ็ดหรอ
ครับ
บทสดแรกมันจะไปลงแล้วปู่ลงบทสดที่สอง
ครับ
ค่า น้ำมันรถค่าอันนี้พระพระไปก็ออกตัวเองแหละ
ครับผม ร่วมทำบุญกับ
ก่อนจะเขียนไว้ในกระเป๋าตลอด
วัดปู่
รถเขาปีละสองคันแล้วรถยนต์ ไฟก็ต้องใส่น้ำมันให้เขาทุกปี
ครับ
ถึงแค่คราวนี้มัน มันเดียวกันหมดได้ยังพอ พวกนี้ วัดแถวนี้เขาสุล้ม สี่สิบวัดนี่สิ ร่วมกันเลยนะ
ครับผม
ทุกโบสถ์ ร่วมกันทุกโบสถ์จนจบออกพรรษา
ครับ เอาปูได้ไปปูบัญชี
อ่าเอาเห็นแล้วนี่เปิด
พี่น้อง เอฟ ซี ฟังไปพร้อมกันถ้าหาอยากร่วมทำบุญ ซื้อธูปซื้อเทียนวันเข้าพรรษานำกันนะครับขอให้ห้าจะอนุโมทนาสาธุกับปู
อ่า ธกสเลยยังพอ
คกสบอกปู
อืม ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์ศูนย์
สอง สองศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้า เจ็ดเจ็ด
อ่าฮะนั่นละ
ซื้อบัญชีปู
พระบุญยังคงสุวรรณ
พระบุญยัง พระบุญยัง
คนบุญหลายเลยนี่
พระบุญยัง ห้าร้อยบาทเด้อปูเด้อ
อ่าครับ
เดี๋ยวจะโอนเมื่อใดก็ ก่อนเข้าพรรษาอยู่ดอกปู เดี๋ยวสิ
เลขให้เข้าไปเดี๋ยวเขาก็โทรมาเอาฟันธงถึงยมสอบ
ครับผมเอาบาทนี้ หันเข้ามาทาง
เอาชุดเต็มบ่เอาชุดเต็มอยู่เอาชุดเน้นเลยไปอย่าง
เอาสุดเนี่ยเลยแล้วปูอย่าเอาหลายตัวเลยปูมัน
ชุดชุดชุดเต็มมันไม่อยู่หกหาง
สับสน นั่นแหละปู
เอาเน้นไปเลยเนาะ
ครับผม
ชุดเต็มเมื่อเขาจะเห็นอะไรมันออกไปหลายอันนี้แล้ว
ครับเอาสุดเนียนเลยของข้าน้อย
เน้นเน้นให้สองคู่
ครับ
เน้นให้ เก้าสองแปดกับหกสองแปดเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
มีสามตัวบ่ปู
นี่นะอันบอกอย่างนี้
เอาเว้ามาบาดนี้ปูเว้าซ่าๆ
เก้าสองแปด
เก้า สองแปดครับ
หกกันหกสองแปด
หกสองแปด
ไอ้เท่านี้แหละ
ชุดเน้นแม่นบ่ปูนี่ที่ให้ข้าน้อยนี่
เน้นเลยให้แต่ชุดเน้นเลยบัดบัดเอาหมดมันถึงมีอยู่เจ็ดชุดเนาะ
ครับผมเอาชุดเน้น
สามโตนี่
ชุดเน้นปู่เสือ
เน้นหนักหนัก เน้นหนักหนัก
ครับ
ทางเดียว
ครับ
เขียนกลับไว้โลดแปดสองสองแปด
แปดสองสองแปด แปดสอง สองแปดครับ
ล่างล่างสิให้ไปสามคูเด้อ
อันนี้บนเท่านั้นเนี่ยปูนี่บนบ่นี่
บนอย่างเดียวเท่านั้น
เท่านี้มันบ่ครับ
อ่าบนไม่เท่านั้น
ต่อไปเป็นทั้งลุ่มบ่นี่
บนกับกันมาแน่สองเจ็ดบัดสิกันกันสองเจ็ด
ครับตัวกันสองเกียรติเนาะปูเนาะ
อ่า อ่าเขียนไว้ใส่เรือใจเย็นๆ
ตัวกันสองเกียรติ
ล่างมันมีอยู่สี่คู่
ครับ
แต่ละ นี่เขียนอยู่ว่าปั๊บมัน
พี่น้องเย็นเย็นเด้อปูกำลังตาไล่เลยเดี๋ยวนี้
มันสิบอกผิดโต
สิบอกติดตัวใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับเอาพี่น้องท่านใดอยาก
ล่างมีอยู่สี่คู่
ครับ
มี สี่ห้ากับสี่หนึ่ง
สี่ห้า สี่หนึ่ง
แปดห้าครับ ห้าแปดกับห้าศูนย์
ห้าแปดบ่ปู
ห้าแปดกับห้าศูนย์
ห้าแปด ห้าศูนย์นี่คือล่างเน้นคู่ใดคู่บัตรหาคู่เน้นไหนเนี่ย
นี่เลขติดหา ติดหาอยู่นี่สองคู่
โอ้ยสามคู่แล้วปู
อ่า ก็ฝันยังสี่มันพอมาขึ้นฝันว่าสิไหม
เอา ฝันว่าจังไดปู
ฝันคือบอกฝันล่ะฝนมันตกน้ำ คนบอกกันว่าเลขออกแล้วมันมันออกเขาบอกเลขสี่ตัวเลยเลย
ครับ
สองศูนย์แปดห้าเขาบอก เขาบอกตัวนี้ก็ของกระหูเมื่อเลยหัวไอ้วะมันเข่าหรือว่าเลขแปดห้าห้าแปดนี่วะ
ครับก็แสดงว่าอยู่ข้างล่างซะสันปู
นั่นทั้งล่าง
ห้าแปดเอาขีดเส้นใต้ห้าแปดสองศูนย์บ่เอาบ่ล่ะ
เน้นไปเลยห้าแปด เอาสองศูนย์กันไว้แน่
สองศูนย์เอาใส่ล่างเอาใส่บน
ใช้ล่างกันไว้ล่างอ่ะ
เอาล่างมีอยู่ห้าคู่เด้อ เอฟ ซี
เน้นไปเลยแปดห้า
ครับเน้นแล้วปู
นี่แหละเลขคู่เอกคู่คู่เสียเงินคนเนี่ย
ครับผม ชุดเน้นเลยแม่นบ่ปูนี่
จะสูตรเนี่ยเหลือสูตรเต็มเหลือสิอ่านให้ฟังบ่ต้องลงเด้อ สูตรถึงหมูเข้ามาเอานะ
ครับ
อ่านให้โยมพ่อฟัง
ครับ
เก้าสองแปดเก้าศูนย์แปดเก้าสองเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สาม สองเจ็ดนี่ตัวชุดใหญ่มันนะ
ครับ มันมีแล้วล่ะปูมีแล้วสองแปดแปดสองสองเจ็ดอยู่นี่มีครบแล้วปู
ใหญ่มันได้นี่ นี่ นั่นแหละก็มันมันก็มีแต่นั่นเลขสามตัวมันสามหางมันอันนี้เลข หลักร้อยบ่คือกันซื้อเลขคัดให้นะมันเห็นบ่
ครับผมชุดคัดชุดเด่นปู่เสือเนาะปูเนาะ
คัดตัวเองมันออกไปเลยเนี่ยมันจะให้ครบ
อืม
เริ่มฟังเขาก็ถึงหูอยู่ดอก
ครับ
นั่นยังพอ
ครับผมเอาปูฟังทวนเด้อปูบัดนี้
อ่า
อ้าวสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยปู่เสือ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกแปดสามตัว
คัดให้เรียบร้อย
เก้า เก้าสองแปดหกสองแปด ชุดบนสองแปดแปดสองตัวกันคือสองเจ็ดแม่นบ่ปู
นะเท่านั้นแหละ
เอาชุดทั้งรวมทั้งล่างพี่น้องสี่ห้าสี่หนึ่งห้าแปด ห้าศูนย์สองศูนย์ขีดเส้นใต้สีแดงห้าแปดเนาะปูเนาะนะครับ
เพราะว่าสุดใต้บ่ทันได้ให้ผู้ใดพวกนั้นบ่ทันให้เด้
ครับผมโอ้ขน้อยโชคดีก็โม่สันได้ครบเครื่อง แล้ว
แต่หมู่เพิ่นหมู่เพิ่นได้สุดเต็มไปสุดใหญ่แต่บ่ทันได้ฟันธงให้
ครับขน้อยฟันธงเลยบ่ปูนี่
มันธงแล้ว
อ่าชุดฟันธงปู่เสือนะครับปู
แต่ผู้อื่นบ่ทันได้ดอก
ครับผม
แต่ไปสุดใหญ่แต่ท่านบอกว่าตัวใดเด่นนะ
อ่าปูฉันข้าน้อยได้โอนข้าน้อยจะโทรบอกเด้อโอนทำบุญนะปูห้าร้อยบาทปู
อ่าจ้าจ้าขอให้ร่ำให้รวยนะโยมพ่อ
ครับผม
มีสุขภาพแข็งแรงอายุ มันขนยืนยืมลูกหลานหลานเป็นโรน
สาธ
เป็นสายบุญสายเฮียงให้ที่เขากดใส่กดแซ่ให้โยมพ่อเด้อ
ุ ครับ ครับผม
ที่ทั้งหลายก็เด่น
ครับผมสาธุสาธุปู
นะสาธุโยมพ่อ